KA เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่คนไทยทุกคนต้องนึกถึงเมื่อพูดถึงลิปมันเปลี่ยนสี โดย Magic Lip รุ่นนี้เนื้อลิปเป็นสีขาว แต่เมื่อทาลงไปบนริมฝีปากแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนๆช่วยให้ใบหน้าดูสดใสริมฝีปากดูมีเสน่ห์มากขึ้น อีกทั้งยังมีกลิ่นสตรอเบอรี่หวานหอมที่ช่วยสร้างความประทับใจ ชวนให้หลงไหล นอกจากนี้ส่วนผสมที่ใช้เป็นเนื้อลิปไม่ว่าจะเป็นวิตามินอ ี มอยเจอร์ไรเซอร์ และน้ำมันจากดอกทานตะวันก็ช่วยให้ริมฝีปากเต่งตึงและนุ่มมากขึ้นค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติและส่วนผสมที่มีส่วนช่วยให้การบำรุงริมฝีปากอย่างอ่อนโยนทำให้ Burt's Bees จึงกลายเป็นลิปแท่งโปรดของใครหลายๆคนสำหรับลิปมันรุ่นนี้มีสีสันให้เลือก3สีให้ความเป็นธรรมชาติช่วยให้ริมฝีปากดูมีเลือดฝาดและมีสุขภาพดี สีไม่อ่อนหรือเข้มมากเกินไปทั้งยังมอบความชุ่มชื้นได้ยาวนานด้วยแว็กซ์ผึ้งอันเป็น signature ของแบรนด์ผสานกับคุณค่าของแว็กซ์จากดอกไม้อีกหลากชนิดและ shea butter ช่วยให้ริมฝีปากกักเก็บน้ำได้ดีไม่เป็นขุยง่าย เหมาะกับการใช้ในทุกๆวันค่ะ หากพูดถึงลิปมันเปลี่ยนสีที่ให้ความหรูหราและน่ารักสดใสพร้อมสีปากในระดับที่พอดี ใครหลายคนมักนึกถึงอแท่งสีชมพูนี้ เพราะความพิเศษนอกจากจะเป็นเรื่องของสีที่ระเรื่อดูเป็นธรรมชาติ โดยมีให้เลือกมากมายมากกว่า 10 เฉดสีตามลุคหรือโอกาสที่ใช้ส่วนผสมก็เรียกได้ว่าพรีเมียมสุดๆ เพราะใช้สารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 97% ช่วยให้ความชุ่มชื้นได้อย่างปลอดภัย ไม่มีสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ง่าย finish look และสิ่งที่ได้จากลิปนี้เหนือกว่าราคาอย่างแน่นอนค่ะ ใครหลายคนอาจคุ้นเคยกับลิปมันของวาสลีนในรูปแบบกระปุกทั้งเล็กหรือใหญ่ แต่รุ่นนี้มาในเนื้อลิปสติกแบบเจลลี่ที่เป็นแท่ง เนื้อนุ่มทาได้ง่ายมากกว่าไม่ทำให้เลอะมือโดยจุดเด่นของลิปนี้อยู่ส่วนผสมน้ำมันจากกุหลาบที่มอบกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุนเกินไปพร้อมผสานด้วยคุณค่าของน้ำมันอัลมอนด์ที่ช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื่น สีของลิปสติกเรียกได้ว่ากำลังดี ช่วยให้ริมฝีปากน่าจุ๊บแต่มีข้อสังเกตในเรื่องของเนื้อลิปสติกที่อาจละลายง่ายเมื่ออยู่ในอุณหภูมิสูงเป็นเวลานานค่ะ ลิปเนื้อบางจาก Innisfree แบรนด์เมืองกิมจิที่เน้นความเป็นธรรมชาติรุ่นนี้ ให้สีสันระเรื่อที่เติมริมฝีปากได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยสีของลิปรุ่นนี้มีสีอ่อนให้ลุค natural ติดทนได้ยาวนานส่วนในเรื่องของการบำรุงก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าลิปอื่นๆ เพราะอัดแน่นไปด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติตามคอนเซปต์ของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสกัดจากถั่วมะคาเดเมีย น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอัลมอนด์และน้ำมันเมล็ดแฟลกให้ริมฝีปากฉ่ำ เหมาะกับการใช้ในวันที่มีอากาศเย็นหรือห้องที่มีเครื่องปรับอากาศค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด